เปย์อยู่แล้วด้วยแบบหนูรู้สึกว่าแบบเรามีความสุขกับการที่เราได้ให้คนที่รักอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูก็แบบเต็มที่ค่ะงั้นจัดงานให้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวหนูจะจ่ายค่าอาหารค่าทุกอย่างให้อยากจัดจะกี่โมงแขกจะกี่คนก็อ่ะพ่อจัดเต็มที่เลยเดี๋ยวไปจ่ายให้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะใครอยากได้อะไรอีกใครอยากได้อะไรอีกอ่ะจัดอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าหนูกับพี่ตรงสินเสมอกันใช่งอนงอนเหมือนกันง้อก็ต้องง้อเหมือนกัน
สามารถนะพญารุณสามารถมีเมืองชัยนะเมืองชัยกิติเกษม เขาทราย เขาทรายกันเลยที่
โอ้เยอะเยอะเยอะมีกล้องธรณีโอ้
เจริญทองจะมาช่อง
เยอะแยะเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ คุณย่าคุณย่าคุณยายคุณยายคุณยายนะครับ คุณยาย
โอ้ยปีนี้ก็ ขอให้ลูกเขยยายนะมีความสุขมากๆก็พอแล้ว รักมาก
เฮงๆรวยๆเอ้ยรวยๆครับ แล้วก็อย่ายืมตังค์พี่สาวบ่อยครับ กว่าจะหาเงินได้ และลำบาก ครับก็ขอให้พ่อมีความสุขครับ ครับเที่ยวไปคืนบ่อยมากครับครับผมครับ
ตั้งแต่ตอนนั้นต้องอยู่ทางนี้ค่ะพระมหาสมปอง หนูยังเรียกพระมหาสมปองอยู่เลย
สำก็แข็งแรงก็ได้อ้ายนะครับตะการรวยๆมีลูกสวยมีลูกรอมีลูกเขยรอรอ เมียก็งามงาม perfect ชีวิตอ้ายเลยนะแล้วผมเป็นโม่นะครับผมเหรียญทองเหรียญแรกโอลิมปิก มีชื่ออยู่ในขอนแก่นนะครับเป็นคำขวัญด้วยนะฮะ สุดยอดครับขอให้สุขสันต์วันเกิดครับ Happy Birthday ครับพี่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เขาปิดร้านแล้วครับผม ปิดร้านนะครับ มามา